สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนพาไปดูที่บ้านทำกับข้าวนะคะ ทำมาให้พี่เพนทานหลายมื้ออร่อยมากตามไปดูสูตรเขาหน่อยค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านกำลังขยันทำกับข้าวค่ะ ทั้งหมดนี้ สองร้อยสามสิบแปด บาท มีไข่ สี่สิบห้า สับปะรด สามสิบห้า แล้วก็ถั่วลันเตาญี่ปุ่นกับเห็ดฟางนี่เท่าไหร่ หกสิบ บาท มะเขือเทศ ยี่สิบ บาท หอมใหญ่ สิบห้า มะนาวนี่จะซื้อทำน้ำมะนาวค่ะ มะนาว ยี่สิบ บาท แล้วก็รสดี ยี่สิบหก บาท ไก่เท่าไหร่นะ จะมาทำผัดเหมือนผัดผักรวมอะค่ะ ใส่พริกไทยหน่อยนึง แล้วก็ใส่สับปะรดใส่ผักคล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวาน แต่ของเรานี่ไม่เน้นหวาน ไม่เน้นรสจัด เพื่อสุขภาพค่ะ
ไข่เอ้ยไก่ไก่ยี่สิบ
ไก่เท่าไหร่นะ ไก่ยี่สิบบาทเนี่ยทำได้ประมาณ สองถึงสาม มื้อเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ทานกันประมาณ สี่ห้า คนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักแช่เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ เพื่อ เพื่อทำความสะอาดแล้วก็เจือจางสารพิษให้น้อยที่สุด ยกเว้นสับปะรดไม่แช่
ใช้เบกกิ้งโซดาประมาณนี้น้ำประมาณนี้นะคะ แช่ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็เห็ดฟางก็แช่นะคะ แต่ว่าแช่แป๊บเดียว เดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน เราไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะ เราแบ่งทำ แช่เบกกิ้งโซดา ยี่สิบ นาทีเสร็จก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสองน้ำนะคะ สมัยนี้สารพิษเยอะ ต้องมั่นใจจริงๆค่ะว่าปลอดภัยสะอาด ล้างผักเสร็จเรียบร้อยค่ะ คราวนี้ถึงขั้นตอนการหั่นผักนะคะ ผักเราไม่ได้ใช้หมดนะคะ แต่ว่าเห็ดฟางนี่ก็คือจะหั่นหมดเลย แล้วก็ต้มเก็บไว้ใช้รอบต่อไปได้ เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งค่ะ ถั่วลันเตาก็เอาหัวกับท้ายมันออกนะคะ ก็มันจะดึงใยไปด้านข้างหน่อยหนึ่ง เพราะถ้าเราไม่เอาใยด้านข้างออกมันก็จะเหนียว แต่ว่าถั่วลันเตาญี่ปุ่นไม่ค่อยจะเหนียวแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นอีกแบบแบบแบนๆอ่ะ แบบนั้นอาจจะเหนียว แบบนี้จะกรอบ
มีคมจังเลย
มะเขือเทศก็หั่นเป็นเสี้ยวๆ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ย โปรตีน วิตามินซี แล้วก็ลดความดันก็ได้ หัวหอมใหญ่ ใช้ไปแค่เท่านี้นะคะ ดูส่วนที่เหลือ ยังทำได้อีก มื้อหรือว่าสองมื้อ อีกมื้อหนึ่ง กระเทียมใช้ทำไมอะคะ
ดับคาว
ดับคาว
มีประโยชน์
เพิ่มความหอมแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ สับปะรดก็แบ่งค่ะ ไส้มันออก เพราะว่าไส้มันแข็ง เนื้อนี่จะใช้เนื้อสันในไก่นะคะ เพราะว่าไม่มีมันแล้วก็นุ่ม ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมก่อน อืม ก็ใส่ไก่ผัดให้สุก
แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยค่ะ
แล้วก็ใส่ไก่ ผัดให้สุก ใส่รสดีหน่อยนึงค่ะ แต่งรสชาติ
ถั่วลันเตา เห็ดฟาง มะเขือเทศใส่ทีหลังเพราะว่ามะเขือเทศ เปื่อยง่าย
เติมน้ำหน่อย ตามด้วยสับปะรดเลยจ้า เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า มื้อเย็นไข่ดาวสวยๆ แล้วก็ ผัดผักรวม น่าทานมากเลย